วันนี้วัน คล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลกนะครับ
ครับใช่ครับ
เนื่องในโอกาสวันสำคัญวันนี้นะครับคุณอันตคมและท่านผู้ฟังครับ
ก็ ครับ ครับ ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระราชดำรัสเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 ระบุว่า อภิลิขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ทางราชการยังกำหนดให้เป็นวันชาติและเป็นวันพ่อแห่งชาติอีกด้วยจึงควรที่เราทั้งหลายผู้อาศัยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเป็นที่พึ่ง จักพึงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและประกอบ กรณียกิจอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ผู้ทรงเปรียบได้ดังบิดาแห่งประชาราษฎร ธรรมะของพระราชาหรือราชธรรม10ประการที่เรียกกันว่าทศพิธราชธรรมนั้น แท้จริงแล้วย่อมยังประโยชน์ทั่วไปสำหรับสาธารณชนคนไทยทุกคนจึงควรใคร่ครวญให้ถี่ถ้วน แล้วเชิดชูขึ้นเป็นวิถีนำทางประพฤติสำหรับตน ในปีนี้จักได้ปรารภถึงธรรมะประการที่3แห่งทศพิธราชธรรม กล่าวคือปริจจาคะ หรือบริจาค ซึ่งหมายถึงการเสียสละโดยปราศจากความเห็นแก่ตัว โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการยอมพลีให้พร้อมๆกับการละกิเลส เช่น สละทรัพย์สละชีวิตสละกามสุขสละจากอกุศลเป็นต้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้นทรงสละพระราชทรัพย์ความสุขส่วนพระองค์และโอกาสที่จะทรงแสวงหาความสำราญ อันอาจจะทรงได้รับอย่างง่ายดายตามพระราชสถานะ หรือแม้ในบางคราวก็ทรงพร้อมที่จะเสียสละสวัสดิภาพแห่งพระชนชีพ ยอมเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเสี่ยงพยันตรายอยู่ท่ามกลางสถานการณ์อันน่าหวั่นวิตก ทั้งนี้ก็ด้วยมีพระบรมราชปณิธานอย่างแน่วแน่ ในอันที่จะเกื้อกูลประโยชน์สุขของปวงประชา ทรงถึงพร้อมด้วยพระราชอุดมการณ์อันแรงกล้าที่จะนำพาสังคมไทยให้รุดหน้าไปสู่ความรุ่งเรืองอยู่ทุกขณะ ทำให้ทรงรักษาพระราชสัตยาธิษฐานแห่งความเสียสละไว้ได้อย่างมั่นคง เพราะฉะนี้จึงทรงงามสง่าด้วยปริจจาคะเป็นปกติในการสั่งสมพระบารมีธรรม เราทั้งหลายผู้เป็นคนไทยจึงควรเจริญตามพระราชจริยาในรัชกาลที่ 9 ด้วยการเพิ่มพูนความเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจหรือกำลังสติปัญญาเพื่อสร้างสรรค์ความสวัสดีให้บังเกิดในหมู่ญาติมิตรบริวารชุมชนและสังคมประเทศชาติในวงกว้าง โดยยึดถือประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน หลีกเลี่ยงให้พ้นจากการมีผลประโยชน์ทับซ้อน เพื่อบันดาลความมั่นคงสถาพรให้บังเกิดแก่บ้านเมืองไทย สมพระบรมราชปณิธานในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขออานุภาพแห่งกุศลสมบัติที่สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสั่งสม จงสำเร็จเป็นทิพยารมณ์แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเป็นเครื่องปกปักรักษาประชาชาติให้อาจหาญแกล้วกล้าในคุณธรรมจรรยาทุกสถานพร้อมเพรียงกันทำนุบำรุงราชอาณาจักรไทยให้เจริญสวัสดิ์วัฒนายิ่งยิ่งขึ้นสืบไปเทอญ